สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ชุมทางหลอนสำหรับคนทำงานกลางคืน ทุกเส้นทางมีความเสี่ยง และบางครั้ง จุดหมายปลายทาง ก็อาจจะไม่ได้มีไว้สำหรับคนเป็น สวัสดีครับ สายแรก
พี่จ๊ะ ช่วยด้วย หนูกำลังหลงทาง หนูเป็นไรเดอร์ส่งอาหารค่ะ
คุณนุ่นใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น
หนูรับออเดอร์สุดท้ายของคืนนี้ค่ะ ปักหมุดมันพาหนูเข้ามาในซอยที่เปลี่ยวมาก ไม่มีไฟทางเลย แล้วมันก็พาหนูมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังนึง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นบ้านร้างค่ะพี่จ๊ะ
บ้านร้าง คุณแน่ใจนะครับว่าหมุดถูกต้อง
ถูกต้องทุกอย่างค่ะ บ้านเลขที่ก็ตรง ชื่อคนสั่งก็ขึ้นในแอป ชื่อคุณยายสมร แต่สภาพบ้านคือมันพังหมดแล้ว หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด ไม่มีทางมีคนอยู่ได้แน่
อืม แล้วคุณลองโทรหาลูกค้าตามเบอร์ในแอปดูหรือยังครับ
ๆ ลองแล้วค่ะ นั่นแหละคือที่น่ากลัวที่สุด หนูโทรไป ไม่มีคนรับ แต่หนูได้ยินเสียงเรียกเข้า มันดังออกมาจากข้างในบ้านร้างหลังนั้นค่ะพี่จ๊ะ
ดังออกมาจากในบ้าน คุณแน่ใจนะครับว่าไม่ได้หูแหว่ว
ไม่ได้หูแหว่วค่ะ หนูได้ยินชัดเจน แล้วหนูก็เลยลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แอบมองผ่านหน้าต่างที่แตก แล้วหนูก็เห็น โทรศัพท์มือถือเก่าๆ เครื่องหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะกลางบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่น แล้วหน้าจอมันก็สว่างวาบ เป็นเบอร์ของหนูที่โทรเข้าไป
แล้วใครเป็นคนสั่งอาหารกันแน่ หรืออาจจะเป็นพวกเด็กๆเล่นพิเรนหรือเปล่าครับ
หนูเคยคิดแบบนั้นค่ะ จนกระทั่งหนูเห็น รายการอาหารที่เขาสั่ง มันคือโจ๊กหมู ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่ขิง ไม่ใส่ผัก ซึ่งมันเป็นเมนูโปรดของแม่หนู แม่ที่เพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล้ว
นุ่น นี่มัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับ แล้วชื่อคนสั่ง คุณยายสมร คุณคุ้นชื่อนี้ไหม
ตอนแรกไม่คุ้นค่ะ แต่ชื่อมันติดอยู่ในหัว จนหนูนึกออก สมร คือชื่อของแม่หนูค่ะ แต่ทุกคนเรียกท่านว่าพรมาตลอด มีแค่คนเดียวที่เรียกแม่ว่าสมรคือ ยายของหนู ที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อน
คุณนุ่น ขับรถออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ มันอันตรายเกินไปแล้ว นี่เหมือนวิญญาณของคุณยายกำลังพยายามจะสื่อสารกับคุณ
ทำไมหนูต้องหนีล่ะคะ ในเมื่อหนูมาถึงที่หมายแล้ว
ที่หมาย
คุณกำลังจะบอกอะไรกันแน่
ก็หนูเป็นคนสั่งอาหารเองค่ะ หนูสั่งโจ๊ก เมนูโปรดของแม่ โดยใช้บัญชีของยาย แล้วปักหมุดมาที่บ้านหลังนี้ บ้านที่หนูเคยอยู่ตอนเด็ก
คุณทำแบบนั้นไปทำไม แล้ว แล้วคนที่โทรหาผมตอนนี้คือใคร
ๆ ก็นุ่นไงคะ แต่ไม่ใช่นุ่นที่เป็นไรเดอร์ หนูคือวิญญาณของนุ่นอีกคน ที่คิดถึงแม่กับยายจนทนไม่ไหว หนูก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถบรรทุก ตายไปเมื่อสามวันก่อน เพื่อที่จะได้กลับมาหาพวกท่าน และที่หนูสั่งอาหาร ก็เพื่อที่จะล่อไรเดอร์คนใหม่ให้มาที่บ้านหลังนี้ เพื่อที่หนูจะได้ยืมร่างของเขา ขับรถกลับไปหาแม่กับยาย และตอนนี้เขาก็กำลังเดินเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ มาส่งมอบร่างกายให้หนู ตามออเดอร์
ท่านผู้ฟังครับ สายที่โทรเข้ามา ไม่ใช่คุณนุ่นที่เป็นไรเดอร์ แต่เป็นวิญญาณของคุณนุ่นอีกคน ที่ฆ่าตัวตายเพื่อไปหาครอบครัว และเธอไม่ได้โทรมาเพราะเจอเรื่องแปลก แต่เธอคือผู้สร้างเรื่องแปลกทั้งหมดนี้ขึ้นมา เธอใช้แอปส่งอาหารเป็นเครื่องมือในการสั่งร่างกายใหม่ เพื่อที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง พระเจ้า แล้วไรเดอร์ตัวจริงที่กำลังเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น ชะตากรรมของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป